สวัสดีครับไอ้ต้นครับ
ครับผมเสาร์นี้วันที่ วันที่สิบห้ามิถุนายนหกแปดครับกลับมาอยู่ที่คอกฮ้อยนุคือเก่าครับ
ครับมื้อนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอกควายฮ้อยนุน้อยต้นเนาะ
ครับ
ครับมื้อในต้นมามันภาพบ่ชัดน้อยฝนตก
ขออภัยหลายๆ
ครับฝนตก
ขออภัย เอฟ ซี กับฝนตกแห้ง
ครับ ครับมื้อนี้ฮ้อยนุก็เลยได้ควายมาแบ่งพี่แบ่งน้องคือเอาครับมื้อนี้ไอ้ ครับเป็นยังไงไปติดตามกันน้อยต้นเนาะ
ครับ
ครับ มันสิเข้าตาเซียนเพิ่นบ่
จัก จักรายการครับวันนี้
มื้อนี้มีเจ็ดตัวเพิ่นได้
มีตั้งแต่ราคาหลักหมื่นขึ้นไป
ครับมีแต่หลักหมื่นทนไปฮอดหลักแสนเพิ่นล่ะครับ
ใหญ่หยักคือเก่าครับ
ครับครับ
แม่บอกแม่พันธุ์สายประกวดก็มี
พยายามคัดแต่ควายตัวดีๆมาฝากพี่ฝากน้องล่ะครับไอ้
อืม ข้างหน้าเขานี่รอมาก
ครับ
เอาให้หนูเอาตัวแรกละเอียดมาเลยครับ
ตัวแรกตัวนี้คือเจ้าตองหนึ่งได้
อืม
เจ้าตองหนึ่งผมสิไล่สายพอกันได้
ครับ
พอเพื่อนเป็นไอ้เจ้าตองอูครับเจ้าตองอูก็คือไอ้ ลูกไส้แม่ลำครับพอเอกมงคลครับผม
ครับ
ไอ้ผสมกับแม่สายแม่เพิ่นก็คือลูกของลุงเพชรครับ
อืม
แม่เพิ่นก็ราคาเป็นล้านกว่าพุ่นละครับ ก็เลยสิได้สายเป็นสายเบิ่มพันล้านเนาะเอกมงคลเนาะครับไป
ครับ แมน
กับสายลุงเพชรมาร่วมกันมันก็เลยจุดลงตัวของควายก็สิเลยมาอยู่ตัวนี้ครับ
อืม หยัก
เป็นควายยุคยุคใหม่เพิ่นว่าเขาส่งเสีย
หยักกับงามกับเนื้อกับหนังมาอยู่นะกล้วยหยัก
ครับ
ตัวนี้เขาสิเปิดบ่
ตัวนี้ผมกะขันมักน้ำกับเปิดได้เพราะว่ามันได้มาแพงนะ
อืม
ครับแต่ว่ากับบ่ท่านได้บอกราคาดอกให้เพิ่นมาเบิ่ง มักกันก่อน
หลังนึงแต่ว่าเขาเขาสิเปิดเขาจะเปิดบริการรับผสมให้พ่อแม่พี่น้องเขาเห็นบ่
ไอ้ค่อยนั่นกัน บ่แม่นครับไอ้ความตั้งใจของผมนี่คันได้ขายก็ขายคันบ่ได้ขายก็ผมเป็นนายฮ้อยไหมครับก็คันมันบ่มีลูกควายออกมามันก็บ่ได้ซื้อได้ขายแม่ต้น
อ่า ครับ ครับ
ตัวนี้ก็เลยผมว่าผสมฟรีทุกกรณีได้เด้อ
เอาแบบนั้นเลย
เออผู้ใดอยากได้น้ำเชื่อผู้ใดมีทุนแน่ก็มาซื้อมารีดเอาเลยน้ำเชื่อไปไปแบ่งกันครับผม
นี่
ครับฟรีทุกกรณีนะครับบ่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับผมมากินน้ำฟรีกาแฟฟรีพร้อมครับ
โอ้โหชัดเจน
เออ เสียแต่ค่ารถมาครับผมผสมให้ฟรีเลยเพราะว่าชุมือนี่ก็คือว่าล่ะครับไอ้ราคากล้วยมันถูกราคากล้วยมันตกต่ำเพิ่นก็บ่อยากลงทุนปานใด
ครับ
ก็พยายามอยากผสมเทียมมันก็ลางเที่ยก็ติดแน่บ่ติดแน่บ่ครับ
ครับ
ก็หาพอดีๆลางคนก็ ขายกล้วยผสมเบิดเป็นหมื่นก็ได้ตัว หกพัน เจ็ดพัน จังซี่ผมก็เลยว่าผมพอซอยพี่น้องได้ผมก็สิซอยก็คือตัวนี้ผมสิผสมฟรีครับไอ้
อืม ผสมฟรีให้เลย
ครับผสมฟรีให้ครับ
คือว่าพันธุกรรมน่ะสุดยอดเลยแหละครับ
ครับเบิ่งพันธุกรรมเบิ่งโตครับ เบิ่งโตเบิ่งตนเราก็มักก็ค่อยเอามาผสม
หืมนี่ ตอนนี้ได้จักเดือนเราให้โน่น
ตอนนี้สามสิบเดือนครับฟันเพิ่งเพิ่งโลนเหลี่ยมแรกครับไอ้
ฟันพึ่งโลนไหมครับ
ได้ได้ได้เหลี่ยมหนึ่งได้ฟันเพิ่งโลนได้เหลี่ยมหนึ่ง
อ่า ฟันโลนเหลี่ยมหนึ่ง
ครับ
เอาเดินนะครับเดินวนเนี่ยใหญ่หยักรอเดินวนเลยครับเดินวนเลยวนลงไปเลยครับ
ครับ
ให้ เอฟ ซี เอาเบิ้งนะเพื่อผู้มักอยากได้ไปพัฒนา
ครับ ครับขันแม่นเพื่อนมักน้ำกับขายก็หลาย
ประจำฟาร์มก็ได้ อืม ส่วนสูงมันไปเท่าไหร่แล้วฮ้อยนุตัวนี้
ร้อยหกสิบสามครับไอ้
อ่าหนาตรงมาเลยครับจัดทาเลยหนาตรงเลย
สูงร้อยหกสิบสาม
เดี๋ยวให้เบิ้ง หนาเขานี่ สิไปทาง ไปถึงทางเบิ่มไปทางทางลุงเพชร
ครับผม
เนี่ยครับ รอมาก เบิ่ง ยังถือว่าเป็นควายนุ่มแน่นอยู่ยังสิไปอีกหลายครับ
แม่นแม่นยังไปได้ไกลอยู่ไอ้
ร้อยเจ็ดสิบแล้วครับควายตัวนี้เลี้ยงดีๆครับ
เดี๋ยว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 ที่เขียนไว้เลยเวลาจับมันค่อยง่ายเขาต้องกระตุกกันหน่อยโยกซ้ายโยกขวา
หอดเคืองโลบ่ฮ้อยนุขอถามก่อนเนี่ย
อะไรก็ได้
หอดเคืองโลบ่
บ่ได้ครับบ่ได้ขายแพงมานั่นเลยครับ
อ๋อนี่ในใจเขาก็ขึ้นเนาะบางทีมันก็สิค้าใจว่า
ครับบ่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 ฮอดครับบ่ฮอด บ่ได้ขายแพงมานั่นดอกแต่ว่าลางคนเพิ่นเคยซื้อจังใดผมก็บ่รู้จักนะแต่ตัวนี้ต้นทุนเขามาแพงเขาก็ให้เพิ่นมาเบิ่งมักก่อนค่อยค่อยเว้าเรื่องราคากันก็ได้พี่ต้น
ฮะ อืม นะ อ่ะนี่ละ
แต่ว่าสิโทรมาสอบถามฮ้อยโนกับเบอร์เก่าแล้วครับศูนย์ เก้า สอง เก้า หก เจ็ด หก เก้า แปด แปดครับ บอกสถานที่พะน้อยเนาะ
ครับ
ครับอยู่บ้านวังคุ้นตำบลกุดเสถียรอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับไอ้
หลักแสนต้นๆไปหากลาง
ครับหลักแสนไปหากลางเนี่ยละไอ้ครับก็แล้วแต่มักหรอกครับ
นั่นละนี่ครับ อืม
กันถือข้อกันกับควายตัวหนึ่งกับขาย ให้ผู้หนึ่งมันกับราคาพอซ้ำกันเนาะไอ้เนาะ
นี่
ครับผม
โอเคครับอ่ะตัวต่อไป ครับเมนูตัวที่สอง
ครับตัวที่สองครับไอ้
ละเอียดไหมครับ
ไอ้ตัวนี้ตัวที่สองไอ้เป็นควายอยู่ในฟาร์มแหละครับเป็นตัวไอ้สั่งซื้อเสียงให้ฟาร์มเลยครับเพราะว่า เอาไปประกวดมาแล้วที่สนามไม่ได้ ได้รางวัลที่หนึ่งสามสนามครับ
นี่ นี่ดีกีมัน
แล้วก็แกนแชมป์อีกหนึ่งสนาม
อืม
แล้วก็งานหนองบัวล่าสุดได้ที่สองครับผม
อืม
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดถ้วย
ครับผมนี่ของตัวเดียวเลยครับ
ได้แกนแคมพร้อมนะครับ
ครับอันผมไปงานหนองบัวแพ้ปิยดาที่เพิ่นขายล้านหนึ่งไหมครับ
อืม
ครับเมื่อนั้นเขาไปบ่เต็มปานใดครับ
แต่วันนี้เขาเปิดราคาเนาะ
เปิดเปิดครับเปิดครับ
ตอนนี้น้องเขาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุไอ้ในในฟังไม่ค่อยชิบนะยี่สิบเจ็ดเดือนครับไอ้
อืม
ฟันน้ำนมครับ
ฟันน้ำนมอยู่
ครับผม
สูงเท่าใดแล้วครับเนี่ย
ร้อยห้าสิบสามครับผม
เป็นเป็นลูกตัวใดก่อน
ลูกไอ้ช้างอุดรครับแม่เพื่อนเป็นเพชรอุดรครับผม
สวยงามมาก ขอฟังราคาเลยครับอนุ
ราคาผมเปิดไว้สามแสนเก้าครับไอ้
สามแสนเก้าหมื่นพร้อมถ้วยรางวัลอีกเจ็ดใบ
ครับ ครับสวยรางวัลแมนไปเลยครับ
อ่ะเดินโชว์เลยครับ เดี๋ยวยังเดินโชว์วนเราก็ยังว่าจัดทาด้านข้าง เอฟ ซีมาเบิ่งครับ
พี่พี่ไงกันยังไม่พี่เราแค่อ้อมไปพุ่นเออ
อืม
พี่กันเออ คุยดึงตัวนั้นไป
ผู้ใดอยากเอาไปสั่งซื้อสั่งเสียงยังได้อีกนะครับยังฟันน้ำนมอยู่
ครับประกวดได้หลายครับประกวดได้หลาย
ประกวดได้เรื่อยๆแหละครับเพราะว่าจะเป็นฟันน้ำนมเป็นแขวคู่แรกแม่ควายประกวดได้เบิดเอาจัดท่าด้านข้างครับ
ครับ ครับ ครับแม่แม่เพิ่นก็ร้อยห้าสิบกว่าได้
อืม
เดี๋ยวฉันฉันใครเออ
อ่าจัดท่าด้านข้าง เอฟ ซี เบิ่งครับ อ่าคล้องตรงครับ ควายประกวดแล้วครับบ่วงห่วงครับถือการันตีโดยถั่วรางวัลแล้ว
ครับแต่ว่าคนจับเพิ่นบ่นั่นปานใดเด้อคนจับบ่เก่งปานใดบ่นิ่งปานใด ครับ
นี่ครับอืมเอาว่าถือการันตีด้วยถ้วยรางวัลด้วยกรรมการเขามีแต่ชมอย่างเดียวกับราคาเลย
แม่น แม่นครับผม
คือเพิ่นงามมาแล้วล่ะครับพันธุกรรมดี ยังเอาไปสั่งซื้อสั่งเสียงได้อีกครับฟันน้ำนมอยู่
ครับผมตัวนี้คือว่า มาดีแห้งครับ
สามแสนเก้าหมื่นบาทพร้อมถ้วยรางวัลเจ็ดใบดีกรีกะมีแกนแชมป์พร้อม
ครับได้เป็นแกนแชมป์ครับ
อ่ะหอยโนตัวต่อไปเลย ครับหอยโนตัวที่สาม
ครับตัวที่สามครับไอ้แม่ใหญ่ๆใส่ยักษ์ครับประวัติพันธุกรรมชัดเจนครับ
ละเอียดมาเลยครับ
ตัวนี้ก็คือ แม่เพิ่นเป็นลูกปานสุรินทร์อยู่คอกพ่อเหมียนนะครับเด้อ ส่วนพ่อเพิ่นเป็นลูกไอ้สาวของไอ้ เก้าเก้าเจริญครับไอ้
อืม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษเป็นลูกของเบิ่มพันล้านครับไอ้ตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกเบิ่มพันล้าน
ครับตัวนี้เป็นลูกเบิ่มพันล้านครับ
สถานะอังไหนครับเนี่ย
ตอนนี้สถานะท้องกับคุณลือแปดเดือนแล้วครับ
แปดเดือนแล้ว
ครับท้องแปดเดือนแล้วไอ้ตัวตัวนี้เป็นลูกตัวที่สอง ลูกลูกตัวที่สอง ลูกตัวแรกอยู่กับไอ้พุ่มกับไอ้เนี่ยครับผม
สูงซ้ำใดแล้วครับเนี่ย
ตอนผมออกมาใหม่ตอนที่เพิ่นท่านได้ท้องลงน่ะร้อยห้าสิบห้าครับพี่ต้น ตอนนี้ก็สิลดลงแน่ประมาณร้อยห้าสิบสามครับตอนนี้
แบ่งเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้สามแสนเก้าเพื่อกันครับไอ้
สามแสนเก้าครับ
ครับผม
ท้องคุณหรือเจ็ดเดือนเอายางวนจัด
แปดเดือนครับท้องแปดเดือน
ยางวนเราจัดทาด้านข้างเบิ้งนะครับ ทางใหญ่หนามาก
ครับใหญ่ตัวนี้เป็นควายใหญ่ครับ ควายใหญ่ควายลึก
นี่ครับเบิ้งท้ายว่าเต็มเปี้ยเลยบุ้ยหม่องฟิวเลย
ครับ
เอาขวางด้านข้างไงเบิ้งนะครับจัดทาด้านข้างนี่
เป็นเป็นควายกินหญ้าเก่ง
ท้องใหญ่แล้วนะครับเจ็ดเดือนแล้ว ร้อยห้าสิบห้านะครับตอนท้องท่านได้ลงครับ
ตอนนี้มันลงคักอยู่ได้ลงอยู่เป็นท้องใหญ่
อ่ายืนหันแล้วครับ
เดี๋ยวอีกขาหนึ่ง เออ
นี่ครับมันเลย ใหญ่ครับ
ครับใหญ่ๆยักษ์ๆเลย
ฟ้าก็ขึ้นมาแล้วฝนก็
แม่แม่นครับไอ้
ฝนก็สิไล่อีกแล้วช่วงนี้หนาฝนนะครับท้ายใสก็เจอฝนสองสามมือแล้ว นี่ครับ บ่ชัดเจนเชิญที่ขอกที่ฟาร์มกับขอมาเบิ้งครับ ขอภาพนิ่งไปเบิ้งได้ก็หรือวิดีโอคอลมาได้ครับนี่ ใหญ่ยักษ์มากถ่ายยังโด่งโด่งโด่งสูงสูงอยู่
ยังไงได้อีกได้ควายตัวนี้
ใหญ่ได้อีก นะครับหอยโนตัวต่อไปเลยหอยโนครับตัวที่สี่
ครับตัวที่สี่ครับไอ้ควายควายปลาควายไม่เคยจับเป็นเทีย
ผูรอ
ครับเป็นตัวผูรอครับผม
ละเอียดไหมครับ
ตัวนี้ ลูกไส้ของเจ้าโบนัสเทียไพบูลย์ครับผม
อืม
แม่เพิ่นกับแม่มรกตออกจากคอกเทียไพบูลย์บ้านเชียงเลยครับ แม่เพิ่นสูงร้อยห้าสิบห้าครับตัวนี้ ไอ้ตัวนี้อายุสิบแปดเดือนครับสูงร้อยสี่สิบห้าครับผม
เปิดเท่าไหร่ครับ
ไอ้เปิดไว้หาหมื่นเก้าครับผม
ห้าหมื่นเก้าพันบาท
ครับ
ทรงเขาทรงเสียเลยครับ
ครับ
เพิ่นนั่งบ่ทันเคยจับ
ใหญ่เด้อครับไอ้
ควายบ่ทันได้จับจักเทีย
บอบอบอเคยจับครับ
บ่ได้อยากเป็นนั่นบ่ทันเป็นเสียก
ครับ
เอาเดินจังหน่อยนะครับถึงเขาเปลี่ยนเขาไหมครับมันอยากเสียวจมูก
ครับ
จูงยางแล้วครับแต่ว่าจูงยางอะไรนะครับ
จูงยางเป็นเสียกอยู่ครับ
เขาสิจัดทาล่อๆคือเพิ่นนี่สิบ่ได้ ตรงยางนี่
โครงสร้างไงกระดูกไงครับไอ้ตัวนี้
ยางได้ปกติครับนี่ กระดูกแข้งขาเงาดูกไงหน้าเขานี้แหละครับจุดเด่นเพิ่น นี่เป็นไดครับ ผู้ใดหาเขาทรงเสียตัวนี้เลยครับ
ครับตัวนี้เขาส่งเสียเลย
ห้าหมื่นเก้าพันบาท รออ่ะตัวต่อไปนะครับครับเมนูตัวที่ห้า
ครับตัวที่ห้าตัวนี้ลูกไส้เพชรแซมครับพี่ต้น
อืม
ไอ้ส่วนสูงสูงร้อยสามสิบแปดครับ ตัวนี้เกิดจากแม่ร้อยห้าสิบห้าได้เป็นลูกลูกชายเพชรแชมป์ครับแม่เพิ่นสายเพชรอุดรครับผม
สูงตัวใดแล้วครับ
ร้อยร้อยสามสิบแปดครับไอ้
จักเดือนก่อน
อายุสิบสามเดือนครับผม
โอ้โหถือว่ามาดีอยู่ใจได้อยู่
ครับมาดีเฮ็ดพอพันได้ครับ แข้งขาดีอยู่
กระดูกแข้งขาดีกับมะพร้าวไรหนากับกว้างสีสวยครับ
ครับ
แบงค์อะไรครับ
สามหมื่นเก้าครับไอ้
สามหมื่นเก้าครับ
ไปไปสามหมื่นเก้าพันบาท
เอายางโชว์ยางวนเลยครับ เขากับว่ามีแดดอีกเขาคลิปที่สองดีว่าฝนว่าตกมื้อนี้
ครับ ครับผม
แต่ว่าชัดเจนแน่นอนครับนี่ตามนี่ละ
ตัวนี้ควักออกจากคอควายพอสู้บ้านตาดด้วยครับเนี่ย
อืม
เช็คประวัติได้เลยครับตัวนี้
อาจารย์ท่าด้านข้างนะครับ ไหนเบิ้งครับนี่ลำเนื้อลำโตกระดูกแข้งขาเบิ้ง คุยหน่อยอยู่ครับคุยหน่อยอยู่ ยังสิไปได้ไกลอยู่ครับสามหมื่นเก้าพันบาท อ่ะตัวต่อไปนะครับครับเมนูตัวที่หก
ครับ
ตัวผูกัน
ตัวผู้คือกันได้ตัวนี้พันธุกรรมอย่างดีครับได้ครับตัวนี้
อืม
ตัวนี้เป็นลูกลูกลูกแม่ถุงเงินครับแม่ถุงเงินเป็นเป็นคู่กันกับตัวแฝดแม่ถุงทองของลูกติกครับ ตัวนึงตัวนี้ออกจากคอกแง่ไพบุญได้เด้อ
นี่
ไอ ส่วนสูงสูงร้อยสามสิบแปดสามสิบเก้าครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวไอเดี๋ยว ตัวนี้ ตัวนี้มันร้อยสี่สิบอยู่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษ
ร้อยสี่สิบอยู่เนาะ
เออตัวนี้ร้อยสี่สิบ
ว่าตั้มไว้บ่บ่เป็นอย่างนะครับว่าตั้มไว้ที่ก็ขาดนี่
ครับ เออ ครับตัวนี้ร้อยร้อยสี่สิบครับไอ
หาซอยสี่สิบ
ครับอายุยี่สิบเดือนครับพอดี
อืมแบ่งเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทครับไอ
ถือว่าเราก็ดี
ครับ
ดีมากๆเลยล่ะครับ
เราก็ดีประวัติชัดเจนครับ
อ่ะเดินนะครับ อืมนี่ครับเบิ้งท้ายเบิ้งหาง เบิ้งหน้ารอๆนะครับบัดนี้ หน้าตาทางเขาเพิ่นอืม ซูมให้เบิ้งคักๆครับ ราคาเท่าไหร่ก่อน
ไอเปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทครับไอ
สามหมื่นเก้า พันธุกรรมก็เกินคาแล้วครับ อ่ะรอตัวต่อไป
ออกจากข้อเคียไปบุญนะครับโทรเช็คประวัติได้ครับตัวนี้
แม่นว่าเช็คได้แม่นว่า
เช็คได้ครับ
แต่ว่าราคานี่เห็นประวัติที่ไปที่มาก็ถือว่าโอเคแล้วครับดีแล้วล่ะ
แม่นครับ ครับ
นะครับตัวต่อไปเลยครับให้นูตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายครับไอ้ควายตัวนี้เป็นควายพันธุกรรมชัดเจนมากเลยครับไอ้
อืม
สายแม่เพิ่นเป็นลูกสาวของเจ้าปังแปดริ้วครับ
ครับ
พอเพิ่นเป็นเบิ้มพันล้านครับไอ้ ก็เลยมีแต่ควายพัฒนาสมัยใหม่อยู่ได้เบิ้มกับปังเขามาหากัน
รอเลย วงเขารอมาก
ครับ ตัวนี้อายุได้ห้าปีครับไอ้
พอพันธุ์พร้อมผสมเลยเอาไปคุ้มฝูงได้เลย
แมนแมนแมนครับผสมเก่งเราก็ให้ลูกดีที่สุดเลยครับควายตัวนี้ถือว่าให้ลูกใช้ได้ครับไอ้
ฟังราคาครับแบ่งเท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
พอพันธุ์คุ้มฝูงเลยครับตัวนี้
ครับส่วนสูงสูงร้อยหกสิบครับไอ้
เอาไปถ่าผสมรับจ้างเอาคือว่าคือยังห้อยนูเว่าตอนต้นคลิปนะว่า
แมนครับไอ้
ผสมเทียมมันกะพันหาสองพันสามพัน
แมนครับ
ควายเขาก็เลี้ยงคือเก่ามันก็ต้องผสม
ขันแมนผู้ใดมี ขันมีแม่พันธุ์หลายๆเขาตัวนี้ไปก็จบได้ไอ้แมนทับแล้วเอาไปขายก็ได้ราคา นี่คือเก่าไอ้เพราะว่าขายราคาบ่ได้เกินเนื้อไหมครับ
อืม
ยิ่งตัวนี้มันสิไปเขาควายชนไหมครับ
อืม
ขันอ้วนๆมาเวียดนามซื้อฮอดตัวละแสนสองแสนครับแบบนี้
เวียดเพิ่นซื้อแพงอยู่
ขันขันขันมันอายุแก่กว่านี้แล้วก็
ตัวใหญ่ยังสิเนาะ อืม
มันอ้วนขึ้นมาครับ เขาเอิ้นควายชนเขาไปเฮ็ดควายชน
อืมออกได้หลายหน้าไปได้หลายทางครับควายตัวนี้
ครับออกได้หลายหนาครับควายตัวนี้
หันเป็นอยู่ในเขตชุมชนยิ่งควายหลายๆเนาะเอาไปผสมตัวละพัน
แมนครับไอ้
ได้เลี้ยงหมูในคอกความ
ครับราคากับต่อรองได้เด้พี่ไส้ไอ้เก้าเก้าหมื่นเจ็ดนี่ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เอายางโชว์นะครับ
ครับ บ่ไกลก็ไปส่งให้พี่น้องได้ฟรีครับ
วงเขาเป็น วันพอเลยเหรอครับ
คือคือเบิ่มพันล้านไว้
อืม แม่นครับผมได้ท่วงตอนตอนแรกว่าคุยกันผมท่วง ท่วงก่อนเลย ว่าหนารอเลย วงเขาไปทั้งพอเบิดเลยครับ นี่ครับเอาเบิ้งลำโตครับยาว ช่วงเอือบมะพร้าวไร่หนาเนี่ยเลือกเนื้อหลายขนาดเลยนะเอือบเอือบมะพร้าวหอดหัวเข้าเลยนะ
แมนครับยังบ่ทันเต็มนี่ไอ้นี่ครับมันเต็มนี่ครับก็นี่
นี่ครับจัดทั้งข่างจัดทางทั้งข่าง ปึ๊บ นี่ หูนะครับควายพอพันธุ์ตัวนี้ใหญ่แต่หูนะครับ
แมนตัวนี้เชื่อง
เชื่องนี่
ฉันจับเข้าไปเออ
เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นครับที่ท้ายเอาให้นกยับเข้าไปหน่อย ไปยืนทั้งท้ายก็ได้ครับท้ายควายก็ได้ เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับควายอยู่นี่หลายหลายสิบตัวมากๆนะครับท้ายบ่เบิดนะครับ เป็นส่วนหนึ่งคำว่าเปิดแนวทางราคากับมีตั้งแต่สองสามหมื่นขึ้นไปนะครับควายอยู่นี่ แล้วก็ขึ้นไปฮอดควายประกวดควายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มีเบิดนะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งแนวทางเท่านั้นที่ไทยอยากให้เขามาเบิ้งนะครับอยากให้เขามาเบิ้งตัวจริงมาเบิ้งมีงบเท่าไหร่โทรมา โทรมาคุยได้ครับ ครับให้หนูฝากเบอร์โทรอีกเทียนึงนะครับ
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก เจ็ด หก เก้า แปด แปดครับไอ้
อืม
โทรมาหาได้ตลอดเด้อครับเด้อบ่ว่าสิเป็นไอ้ซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายครับผม
อืม
คันเฮาคิดสิขายควายครับคิดพอคนไปซื้อบ่ได้ก็หรือว่าเขาจะไปให้ราคาท่านได้ถือใจครับก็
ครับ
โทรหาฮ้อยนุได้เด้อครับเด้อ
อืม
เบอร์โทรศัพท์อีกเทียนึงครับศูนย์ เก้า สอง เก้า หก เจ็ด หก เก้า แปด แปดหรือจะเป็นทาง Facebook กับเฮียนุควายซิ่งนะครับเด้อ
อ่าเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้
เบอร์ไลน์กับเบอร์เดียวกันครับโทรมาได้ตลอดครับผม
หรือมีควายมีงัวอยากเปลี่ยนตื้มกัน
ซื้อให้จนเงินเบิด ครับมีว่ากับเปลี่ยนควายได้มีครับเปลี่ยนกันครับ
อ่าเงินบ่พออยากได้ตัวนี้อ่า ตีเปลี่ยนมาได้ครับตีเปลี่ยนเพื่อเติมเงินกันได้
ครับ ช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีพี่ต้นใน ควายนี่มันราคาพอจับต้องได้ครับ
อืม
เขาก็ถือถือได้โอกาสคัดเอาควายที่ว่าน้อยๆออกเขาได้คัดควายดีๆเขาไว้เลี้ยงไหมครับผม
ครับ
เออบ่ต้องเลี้ยงหลายครับมันต้นทุนหลาย
อืม
เลี้ยงหน่อยๆเอางามๆเนาะครับเนาะ
โอเคครับ บริการส่งถึงหนาคอกเก่าเนาะ
ครับส่งถึงหน้าคอกครับผม
กะ มัดจำจังน้อยที่เหลือเก็บหนาคอกนะครับบ่ต้องจ่ายเบิดนะครับที่เหลือเก็บหนาคอกรับกล้วยนะ
ครับผมครับไอ้ ครับ ขันบ่ไกลก็มายามกันครับ
อืม
บ่มาเบิ่งตัวหนึงร่างเทียมาฮอดอาจสิมักตัวหนึงก็ได้ครับ
แม่นครับ มีหลายไหมครับอยู่นี่เบิด
เพราะว่าอยู่ทางในนี่ครับบ่แม่นหน่อยๆเด้ครับซุ่มท่านได้เอามานั่นน่ะ
ขอเพี้ยนหน่อยเบิ้ง ผู้ใดขอเพี้ยนหน่อยเบิ้งจังหน่อย มันหลายครับ ตื่นตาตื่นใจผู้มักควายนี่มาเลือก
ครับ
มีตั้งแต่ สามหมื่นสองหมื่นขึ้นไปนะครับ มีเบิดนะครับ ข้างหลังผมนี่อีกสองสองล็อกง่ายๆนะครับ
ครับ บางที่ผมได้ควายร้อยห้าสิบกว่าที่เพิ่นซื้อตัวละเจ็ดแปดแสนมัน
มีอยู่ครับข้างหลังนี่
มันมันบ่ทันอ้วนไหมครับมันบ่ทันอ้วน
ผมเห็นอยู่คอกแรกอยู่ข้างหลังนี่นะครับเออท้องพร้อมผมถามแล้วเมื่อเช้า
ครับ ท้องพร้อมแต่ว่าราคากับบ่ได้แพงได้แต่ว่าคันสิมาไทยให้พี่น้องเพิ่นก็สิว่าเอาควายป่วยมาไทยขายให้เพราะว่าผมก็เลยว่าเลี้ยงให้มันอ้วนก่อนค่อยสิขายซั่นนี่ครับ
เออ แต่มี
ครับมีครับมี
ผู้ใดอยากออเดอร์เข้ามา หรืออยากมาคุยล่วงหน้าโทรมา
ครับมาได้ครับเพราะว่า
ร้อยห้าสิบ
เบิ่งในเฟซก็ได้อ้ายผมซื้อซุมือครับซื้อมือละสองคอกสามคอกครับ
อืม อืม ชัดเจนครับ
ตั้งเที่ยก็บ่ได้ลงเฟซลงหยังก็ได้ครับผม
นี่ชัดเจน โอเคครับ ฝากพ่อพี่น้องเอาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับ ขอบคุณฮ้อยนุครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ